เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีสมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกครบ เจ็ดร้อย ปี ณ วัดพนัญเชิงวรวิหาร อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการนี้เสด็จขึ้นพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธปฏิมา พระประธานพระอุโบสถ เมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบ เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระวิหารพระพุทธไตรรัตนนายกทรงประกอบพิธีสมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกครบ เจ็ดร้อย ปีทรงชักสายสูตรห่มผ้าทรงสะพักอักษรพระปรมาภิไธยวปรและอักษรพระนามาภิไธยสทพระพุทธไตรรัตนนายกครบ เจ็ดร้อย ปี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนถวายเป็นพุทธบูชาแล้วทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธไตรรัตนนายก วัดพนัญเชิงวรวิหารได้จัดพิธีสมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกในช่วงเดือนเมษายนของทุกปี โดยปีนี้จัดขึ้นในโอกาสพระพุทธไตรรัตนนายกครบ เจ็ดร้อย ปี และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระพุทธไตรรัตนนายกหรือหลวงพ่อโต เดิมชื่อพระเจ้าพะแนงเคิง เป็นพระพุทธรูปโบราณคู่บ้านคู่เมืองกรุงศรีอยุธยามาแต่แรกสร้างกรุงเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดโดยเป็นพระพุทธรูปศิลปะอู่ทองปามารวิชัย ประทับนั่งขัดสมาธิราบขนาดหน้าตักกว้าง สิบสี่ เมตร องค์พระพุทธรูปสูงจากทับเกษตรถึงยอดพระรัศมี สิบเก้าจุดสามศูนย์ เมตร ต่อมาปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะองค์พระพุทธรูปใหม่ทั้งองค์ และพระราชทานนามว่าพระพุทธไตรรัตนนายกนอกจากนี้ยังเป็นที่เคารพนับถือในกลุ่มเชื้อสายจีน โดยเรียกกันว่าหลวงพ่อสัมปอกงด้วย จากนั้นเสด็จออกจากพระวิหารไปยังพระอุโบสถ ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก และพระราชทานของที่ระลึก แก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสมทบทุนบูรณะพระอาราม ในการจัดงานสมโภชพระพุทธไตรรัตนนายกครบ เจ็ดร้อย ปี วัดพนัญเชิงวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร สังกัดมหานิกายตามหนังสือพงศาวดารกล่าวว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งสร้างขึ้นราวปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนพระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยา ยี่สิบหก ปี และพระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิง ภายในวัดมีเสนาสนะและศาสนวัตถุที่สำคัญ อาทิพระวิหาร ประดิษฐานพระพุทธไตรรัตนนายก ผนังทั้งสี่ด้านเจาะช่องเป็นซุ้ม ไว้พระพุทธรูปปางต่างๆ และพระพิมพ์ แปดหมื่นสี่พัน องค์เท่ากับจำนวนพระธรรมขันธ์ พระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญ สาม องค์ประกอบด้วย องค์กลางพระพุทธรูปปูนปั้นสมัยอยุธยา องค์ซ้ายพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ทำจากทองสำริดมีสีทองอร่ามใส องค์ขวาพระพุทธรูปนาค พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยปัจจุบันวัดพนัญเชิงวรวิหาร มีพระธรรมรัตนมงคลแววกตะสาโรเป็นเจ้าวาด และมีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษากว่า เจ็ดสิบ รูป ต่อจากนั้นทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยบนแผ่นศิลา แล้วพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระธรรมรัตนมงคลแววกตะสาโรเจ้าอาวาสถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและถวายของที่ระลึกประกอบด้วยพระพุทธไตรรัตนนายกทองเหลืองปิดทองเหรียญพระพุทธไตรรัตนนายกทองคำและหนังสือประวัติวัดพนัญเชิงวรวิหารพระนครศรีอยุธยา โอกาสนี้เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลพระนางสร้อยดอกหมากทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะพระนางสร้อยดอกหมากซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนสร้างศาลแห่งนี้ขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงพระนางสร้อยดอกหมากพระอัครมเหสีของพระเจ้าสายน้ำผึ้ง จากนั้นทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะเทพเจ้ากวนอูทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชศรัทธาและทรงเลื่อมใสในพุทธศาสนาโดยได้เสด็จพระราชดำเนินมายังวัดพนัญเชิงวรวิหารในโอกาสสำคัญต่างๆโดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงนมัสการพระพุทธไตรรัตนนายกกับถวายปัจจัยสำหรับใช้บำรุงบูรณวัดรวมทั้งถวายเวชภัณฑ์แด่พระสงฆ์และเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเชิญพระอุณาโลมขึ้นประดิษฐานที่พระนราชพระพุทธไตรรัตนนายกด้วย